เป็นที่มาของไม่แน่ธ pues mm ุรกิจสีเทาหรือเปล่าเดี๋ยวสสโรมเพื่อนอเอจะมาอธิบายท่านฟังว่ามันเกี่ยวข้องไหมนะครับไปเป็นแบบซีรีส์เอาเลยครับ B ตัวแรกประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเวลาหมดนะครับต่อมาเป็นตัว E ที่2 E2 คืออีโคโนมีอีโคโนมีคืออะไรครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจแน่นอนนะครับนะเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเกิดอเอแอบไปดูมานะครับนโยบายเก่าๆของพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยท่านมีอยู่70รัฐบาลโอ้โษทีครับ70นโยบาย ไม่ในมืออะไรนะครับอย่าเอาย่อมาเลยแผ่นเดียวนะครับเจ็สิบนโยบายเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาแบบเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเลยเนี่ยตั้งแต่นโยบายที่ประมาณ50กว่า54ถึงประมาณ70นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจะทําให้คนมีนักท่องเที่ยวเอารายได้เข้ามา3ล้านล้านนะครับนะทำให้คนมีเงิน600บาทต่อวันนะครับจดปริญญาตี2องหมื่นาให้คนทั่วไปมีเงินเดือน20,000นะครับนะอ่อยชอบมากข้อข้อ,อหกลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส อันนี้นี่เด็ดมากนะท่านจะใช้เงินไปก็พอสมควรนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยครับท่านทั้งหมดเนี่ยจะรวมเงินแล้วก็จะประมาณนะครับนะแสนกว่าล้านนะครับซึ่งเฮ้ยมันไปไหนถ้ามันมีอันนี้เนี่ยสุดยอดครับมันจะเด็ดมากๆนะครับนะแต่ทีนี้เราไม่พูดถึงอันเก่าครับพูดถึงปัจจุบันเลยพอท่านจะเอาใต้ดินขึ้นบนดินพอขึ้นบนดินปุ๊บเราเคยมีแล้วไอ้ใต้ดินบนดินเนี่ยท่านจําได้ไหมหวยบนดินโอ้ยชอบมากโอ้ยไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าชาวบ้านเล่นกันบ่อยนะไอ้หวยบนดินเนี่ยครับได้ไหมครับ สิบห้าวันมีทีสิบห้าวันมีใจถ้าเกิดเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซะไม่ใช่หวยครับเพื่อนเนี่ยชอบมากไพ่ลูกเต๋าไฮโลสล็อตแมชชีนเอ้ยทวดีเออใช่สล็อตแมชชีนเนาะนะเดี๋ยววิกลายเป็นนะเป็นเป็นวงวงดนตรีนะครับนะหรือเป็นพวกรุลเล็ดนี่แะครับเล่นในทุกวันปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนเราจะป้องกันยังไงแล้วที่สําคัญครับออนไลน์หวยหรืออะไรก็ตามที่เป็นออนไลน์นะครับหรือจะเป็นคาสิโนออนไลน์เนี่ยมันคือโอเอทได้มีโอกาสครับเข้าไปถาม คนที่เป็นทำที่เป็นรีเสิร์ชของระดับประเทศมหาวิทยาลัยที่ดังที่สุดของประเทศนะครับนะเขาบอกอะไรเขาว่าการทำรีเสิร์ชนะครับ37%คนที่ติดคนที่ติดการพนันมาจากคาสิโนออนไลน์ที่เหลืออีกประมาณ32%มาจากคนที่เข้าไปเล่นบอนจริงๆแล้วทีนี้28%มาจากอะไรเล่นหวยถูกไหมครับนั่นนี่คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีรัฐบาลเนี่ยอันเนี้ยถ้านโยบายของท่านไม่ชัดเจนอันเนี้ยไม่ชัดเจนจบครับเจ๊งอีกถูกไหมครับเันนี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับนะและ ท่านบอกว่าท่านจะเอารายได้บางส่วนมาทำเรื่องของการพัฒนาประเทศทำด้านอ่ะหนึ่ง education ก็คือการศึกษาสองก็คือด้าน h e a s t ตัวนี้ครับด้าน health ก็คือด้านสุขภาพและสามก็คือ u ก็คือ utility ด้านสาธารณเรื่องของเป็นกับด้านน้ำข้าไฟครับสาธารณูปโภคท่านครับเราไปดูตัวเลขถ้าไปดูที่สิงคโปร์ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสองแสนกว่าล้านสองแสนกว่าล้าน,น,น,านถ้าเกิดเราไปดู ebit ก็คือ earning before interest and tax ก็ได้ประมาณหมื่นกว่าล้าน จ่ายภาษีจริงห้าพันล้านแสดงว่าสิงคโปร์นี่ระดับท่านครับคนไปเยอะมากเขายังได้ค่าก็กซ์รัฐบาลได้จริงประมาณ5,000ล้านท่านครับไอ้5,000ล้านเอาไปทำอะไรบ้างท่านบอกว่าจะไปทำไมนะเมื่อกี้นี้ไปด้าน education ท่านครับด้านการศึกษา12นโยบายด้านการศึกษาของท่านเนี่ยทำจริงๆเนี่ยแสนแสนหกหนึ่งแสนหกหมื่นล้านท่านมีเงินจากภาษี5,000ล้านทำอะไรได้บ้างครับน้อยมากจริงๆไหมครับนะต่อมาครับด้านเกี่ยวกับ health เฮลบอกท่านบอกจะทาด้านเฮลไปท่าน30บาท plus สาบาทรักษาทุกโรคแบบ plus plus เพื่อนอเอ็ดนี่เลยท่านสสงเพิ่งพูดไปคราวที่แล้วถุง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 ขี้ครับพอถุงอุจจาระพ่ออเอ็ดก็ใช้ปรากฏเป็นไงครับยังไม่มีเข็มฉีดยาก็ไม่ได้ plus ตรงไหนท่านเห็นหรือยังวันนี้คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันคิดนะครับและต่อไปครับเป็นเรื่องของอะไรครับตัวตัวยูนะก็คือ utilities นะครับเรื่องของไอ้สาธารณภพค่านามค่าไฟก็อยู่ในโลกแบบท่านในข้อสามเอ็ด เรื่องของค่าไฟเรื่องของค่าแกส๊สท่านครับ <P ew al ian> เพื่อนเราเองพูดไปแล้วเมื่อกี้สสโต,โตจะลดค่าไฟ40ตังค์หรือต่ำกว่า4บาทใช้เงิน,น40,000ล้านตอนนี้ท่านมีอยู่5,000ล้านเท่าที่นี่คือ5,000ล้านาน,นี่ไฮโซนะจากสิงคโปร์โมเดลอะไรครับคาสโนรีสอร์ทของเขาอเนอะมันจากเซนโตซ่าครับอันนี้คือเฮ้ย back to the reality ครับกลับมาสู่ความเป็นจริงนะท่านนะไม่งั้นท่านจะฝันไปเรื่อยนะครับเพราะนั่นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่ามันต้องทำให้ดีกว่านี้ไม่ใช่แค่ทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคน